เฮ้ยอย่าเศร้าดิหน้าตามึงก็อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วพอหน้ามึงเศร้าปั๊บมันก็ดูอะไรไม่ได้เลยไม่มีเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ แค่แอบรักเขานะพงษ์เขาคงไม่มองเราหรอก
อืม
น้องครับ
ครับ
อยู่ไกลแฟนคิดถึงแฟนทำไงอะ
ทำใจดิ หาเมียใหม่คิดอะไรเยอะ
คนสวยอ่ะถ่ายที่ไหนก็สวยแต่ถ้าคนไม่สวยอ่ะต่อให้ขึ้นหลังคาไปถ่ายก็ไม่สวย
เออใช่เจนพูดถูกเนี่ยคนสวยถ่ายยังไงก็สวยแต่ถ้าคนไม่สวยถ่ายยังไงมันก็ไม่สวย
ก็ใช่
1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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 
ต่อไปแต่งงานจดกันปีต่อปี ถ้าอยากจะคบกันต่อก็ไปต่อทะเบียนที่อำเภอ ดีด้วยจะได้เช็คสภาพก่อน บางทีช่วงบนได้แต่ช่วงล่างเจ๊งไปแล้วอ่ะ ขจัดปัญหาการหย่าร้างครับต่อไปไม่มีคำว่าหย่าไม่มีใครอยากได้คำว่าหย่าครับมันเจ็บปวดต่อไปผู้ชายเดินมาเมียไม่มาเฮ้ยเมียมึงอ่ะอ๋อ กูไม่มีเวลาไปต่อ
พี่น้อง3คน
ใช่
พ่อส่งเรียนเมืองนอกหมดเลย ส่งเรียนที่อเมริกาตั้งแต่ high school
ค่ะใช่
คุณด้วยใช่คุณต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งแน่ๆเลย
คือ ภาษาไทยก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ภาษาไทยพูดไม่คุยรู้เรื่องภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เฮ้ย รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก คิดถึงมาก อยากจะหอมแก้มจังเลย รู้ไหม รักจังเลย
น้อง
น้อง
สัญญา
สัญญา
ว่า
ว่า
น้อง
น้อง
จะไม่มีแฟน
อยากมีแฟนอ่ะ
ฮะ
อยากมีแฟน
ทำไม
อยากชอบมีแฟนอ่ะ